โอเค อืม ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิด กดลิงก์เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะพา จะเล่าให้ฟังพาชมดูนะว่าดูยังไง พอพูดถึงความฝันแล้ว มันก็ตีความได้เยอะนะ แล้วก็มีอันนึงที่ อย่างอันนี้เราก็เราทำ เป็นเหมือนเหมือนเราเป็นสมาธิสั้นอะเราแบบทำชอบทำหลายอย่างทำอะไร นานๆไม่ได้ก็เลยเอามาเป็นคอนเซปต์ซะเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน ส่วนใหญ่เราใช้ชีวิตอยู่แบบเดินตอนเย็นในหมู่บ้านนะคะ ก็ ประทับใจมีแมวอยู่ตรง เห็นรูปเดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปตรงนี้ เป็นตรงนี้ให้ เห็นแบบมีเสาไฟฟ้ากับหมู่บ้านแล้วแบบ ชอบ การ์ตูนอนิเมะ ใช้ปากกาคอแรงแบบสไตล์ traditional เลย นี่ก็มา เหมือนเรา เป็นไหมแบบเวลาเราฝันอะ เวลาเราฝันบางทีก็แบบประติดประต่อไม่ได้ อย่างตอนนี้ยังพูดไม่ประติดประต่อเลยนะ อันนี้ก็ แล้วชอบฝันบ่อยๆว่าชอบตกจากที่สูง อ่ะ ลอง ลองดู แต่เราก็จะกระโดดไปมาแต่เดี๋ยวเผื่อดูไม่เป็นนะคะ เผื่อแบบเออสังเกตลองดูว่า เริ่มจากอันนี้ยืนอยู่ แล้วก็เหมือนกระโดดเราไล่แบบเรียงระดับ บินบินลงมาตกที่สูงประมาณอันนี้ มันมันจะเรียงไปเรียงเล่นๆได้แบบมันจะมีใบ้ๆนิดนึงว่าฉากหลังสีที่อันคล้ายๆกันมันจะ เชื่อมเชื่อมกันแบบเป็นเป็นต่อเนื่องสีเป็น เป็น story ได้ เออเราอยู่กับ mistake ได้เราแบบเราไม่ต้อง perfect เนาะเราแบบ imperfect is perfect ต่อมา เราก็มีมีส่วนหนึ่งเลยที่แบบฝันแล้วเห็นภาพชัดมากๆ เหมือนแบบทำไมมันเราจำความฝันได้แม่นจังก็เลยแบบประทับใจประทับใจภาพในหัวของตัวเอง เป็น ผู้หญิง จริงๆมีซีนที่ที่เห็นเหมือนกันในแบบร้านซีดีแบบภาพชัดมากแต่เราตัดตรงนั้นไป ก็แบบเปิดเข้ามาเป็นห้อง เจอแบบเป็น เป็นคนนั่งนั่งกินอาหารอย่างเงี้ย เหมือนแบบเป็นเหมือน Last Supper ในในของเลโอนาร์โด ดาวินชีอะค่ะ นั่งกินข้าวก็มี อยู่ดีๆไอคนเนี้ยเป็นผู้ชายใช่ไหม ใส่ชุดประมาณพูดไม่ถูกแล้วแบบมีอยู่ดีๆก็มีผู้หญิง ลงมาจากเพดานอย่างนี้เลยแบบคืบคลานลงมาบรีแล้วเขาก็ ดีด ดีดแบบร่วมสนทนาบนโต๊ะอาหารอยู่ แล้วเหมือนเห็นแบบอะไรไหวๆแล้วอยู่ดีๆตัวเขาก็ลอยขึ้นไป เหมือนจะไปเหมือนภาพอะไรนะ ใน ที่เป็นภาพจิตรกรรม ที่แบบเป็นจีซุสเหรอ ไม่มั่นใจ แต่แบบเออมีความแบบจะไปหาผู้หญิงคนนั้น อ่ะ ลอง แล้วแบบภาพก็ตัดมาที่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้ ฉัน ฉันก็มอง เอ๊ะ แล้วอยู่ดีๆห้องก็เป็นสีแดงเลย แต่ผู้หญิงจะแบบหน้าดุๆหน่อย แบบเม็กซิกัน ไม่ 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 พูด พูดไม่ถูกเหมือนกัน อาจจะถ่ายทอดออกมาไม่เหมือนในหัว แต่ แต่ก็ได้ออกมาแบบนี้ก็ได้อยู่ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นอย่างนี้ ชึบทั้งห้องเป็นสีแดงแล้ว แล้วตัวฉันเนี่ยที่หลับอยู่เนี่ย แล้วรู้ด้วยว่าอันเนี้ยคือฝัน <laughs> ก็ตาม ตามในหัวไป ตามในหัวไป ก็เป็น เป็นสีแดง เป็นสีแดงแบบฟึบฟึบออกมา สีแดงฟึบ ฉันก็เลยเดินถอยออกมา เดินไปห้องนั้นแล้วประตูก็ปิด ยังกระชากปิดในโคนั้น ปัง <laughs> จะมาถึงนี้ ประตูปิด แล้วก็ไปที่โถงทางเดินต่อไป ฉันก็ตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันที่เราอยากทำ ทำต่อ ทำอยู่แล้ว แต่แบบ อยากทำให้แบบ นั่นแหละ มีอะไรในหัวเยอะมาก เป็น character ที่ทำมาระยะหนึ่ง มันแบบเป็นเอฟเฟกต์นะ แบบหลังส่งไปแล้ว แต่แม่บอกไม่เป็นไร ไม่ได้มองเป็น เราก็เออ โอเค เราไม่อายที่จะโชว์ความผิดพลาดของตัวเองเนาะ มันเป็นปรัชญาด้วยนะคะ ก็ สี่เดือน แต่เราไม่อายนะ ไม่อายที่จะโชว์ความผิดพลาด เพราะว่ามัน อันนี้ถือเป็นขั้นบันไดขั้นหนึ่งในการโชว์เหมือนกัน เรายังเติบโตไปได้อีก แล้วก็แบบ มันเป็นบทเรียนชีวิต ว่าเราจะเลือกอะไร ความ ถ้าเราเลือกได้ความสวยงาม ทรัพย์สิน เกิดมาบนโลกนี้แล้วเนาะ identity ชีวิต ความอมตะ freedom ลอง ลองดูค่ะ อันนี้ก็เป็นช็อตหนึ่งที่ฝันเหมือนกัน เฮ้ย มอไซค์ ฝันแบบ เหมือนแบบ เป็นไหมแบบฝันแบบคนในชีวิตเราอะ ที่เราเจอในชีวิตตั้งแต่เด็กเลย บางทีก็เป็นเพื่อนอนุบาล อาจจะจำหน้าไม่ได้แล้ว หรือแบบคนในครอบครัวบางคน หรือใครก็ไม่รู้คนแปลกหน้า หรือคนไม่เคยเห็น หรือแบบเพื่อนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนมารวมกันอยู่ในที่ที่เดียวกันแบบ พอมันนึกอีกที มันมารวมตัวกันได้ไงวะ ในสถานที่ที่เราเคยใช้เวลานาน ก็หลายคนอาจจะฝันถึงในห้องเรียนบ่อยๆก็ได้ เพราะมันเป็นเหมือนอดีตที่เราใช้เวลาช่วงนึงเนาะ เป็นช่วงที่สำคัญเหมือนกัน ก็ประมาณนึง <laughs> เป็น เป็นช่วงนึงที่หยิบ หยิบจับมาใส่นะคะ แล้วก็ชอบมี element บางอย่างที่ผิดแผก <laughs> แบบ โอ้ พื้นที่ตรงนี้มันช่างโบราณนะ แต่ก็จะมีเก้าอี้ modern ขึ้นมาตัวหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้ แบบเรา เราเห็นอะไร เราอาจจะเห็นอะไรในชีวิตแล้วเราเอาไปเสียดใส่เข้าไปในความฝันก็ได้ อันนี้ก็เล่าเกือบหมดเลย อันนี้ อ่าย้อนไปที่คอนเซปต์คร่าวๆใหญ่ๆเลยก็ เหมือนแบบอยากเราอยากเราอยากสื่อให้เป็น story ด้วยใช่ไหมคะแต่แบบเราเออช่วงนั้นแบบเหมือนเรารู้ช่วงเดือนเดือนเกิดเราพอดีเลยเดือนตุลา เราก็อยากทำเราอยากบังคับตัวเองให้ทำงานเยอะๆด้วย จะได้วาดรูปต่อเพราะแบบ คิดนู่นอยากทำนู่นทำนี่ไปหมดแต่แบบ ไอเดียเยอะแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เลยแบบบังคับอันนี้เป็นการบังคับตัวเองเหมือนกัน พอดีเกิดวันที่ยี่สิบสี่ตุลาตามตามชื่อเลย ตามชื่อเลยก็เลยแบ่งเป็นอย่างนี้ยี่ห้า ยี่ห้าช่องพอดีห้าคูณห้าแนวตั้งวาดเหมือนเป็นกระดาษ เออ แล้วก็อันนี้ถ้ามีคนสงสัยอันนี้ทุกคนน่าจะรู้เป็นตาช่างถ้ามีคนสงสัยอันนี้ เป็นแบบแปลว่าเป็นรีบ้าที่เป็นภาษาฮินดูฮินดีอินเดียแต่เราชอบคีย์หลักอันนึงแบบ ตัวเราตัวคุณ ทุกคนคือคนเดียวกัน ถ้าใครมีเวลาก็อยากชวนมามาดูของจริงได้ที่ Union Mall เดี๋ยว แปะ แปะไว้ขอบคุณมากเลยถ้าได้กดเข้ามาใน คิว อาร์ code อันนี้นะ ตอนฟันเลวาดออกมาครั้งแรกก่อน นี่เป็นอย่างนี้ที่บอกไว้ พอดีมีอ่ะ โอ้ใช่แล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม